สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ดูจากโพสต์ จากกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ก็รู้ว่าน่าจะเลือกประเด็นน้องเดินหลงขึ้นเขาเอง แล้วเสียชีวิต มาสู้คดีช่วยจำเลย ก็น่าเห็นใจครับ เพราะไม่มีทางเลือกอื่นใดแล้ว ครั้นจะโยนให้พ่อแม่น้อง อาจจะเป็นคนทำน้อง อย่างที่สงสัยไว้แต่แรกก็ทำไม่ได้ เพราะทีมงานโดนพวกมาดามลาเต้หลอกต้มจนเปื่อย เรื่องไอ้สอจนจบลงด้วย ฟาดฟันกันเองสยับเยิน ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่ออับจนหนทางก็ต้องเลือกสู้ ในประเด็นให้น้องเดินหลงขึ้นเขาไปเอง และเสียชีวิต กลุ่ม เอฟ ซี ทนายบอกว่า ร่างของน้องคือ พยานยืนยันข้อเท็จจริงได้ดีที่สุด อันนี้ผมไม่เถียงครับแต่การที่จะมาบอกว่าไม่มีใครทำร้ายหนู และอดน้ำ อดอาหารเองจนเสียชีวิต อันนี้เข้าข้างตัวเองไปไหม จริงอยู่น้องอดน้ำ อดอาหารจนเสียชีวิต แต่ใครล่ะ ที่พาน้องไปอยู่ ในจุดที่ทำให้น้องต้องอดน้ำ อดอาหาร ถ้าจะบอกว่า เด็กเสียชีวิตเองเพราะอดน้ำอดอาหาร ส่วนคนพาเด็กไปไม่ผิด เพราะแค่พาไป ไม่ได้ทำร้ายให้ตาย กฎหมายคงไม่เอาผิด กับคนที่พรากเด็ก และทอดทิ้ง ทำให้เด็กไม่มีคนดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย จริงไหมครับ ผมไม่เชื่อว่า น้องจะเดินบุกป่าฝ่าดง ดันด้นขึ้นไปเสียชีวิต ณ จุดที่เกือบสูงสุดของภูเหล็กไฟ เพราะ หนึ่ง จากจุดที่หายไป ถึงจุดพบร่างน้อง ไม่ใช่ระยะทางไกลๆ ช่วงที่เกิดเหตุเป็นหน้าร้อน และไฟป่าเพิ่งหมดไป เด็กอายุแค่สามขวบ เป็นเด็กผู้หญิง ร่างกายไม่ได้แข็งแรงมาก คงไม่เดินทนขนาดนั้น สอง ก่อนจะถึงจุด ที่พบร่างน้อง ทางขึ้นเขาทั้งสองเส้นทาง มีแต่หน้าผา น้องจะปีนขึ้นไปเสียชีวิตข้างบนได้อย่างไร ถ้าน้องเดินขึ้นไปเองจริง ด้วยระยะทาง ด้วยความร้อนของอากาศ น้องคงหมดแรง ก่อนที่จะปีน หน้าผาขึ้นไป แล้วเสียชีวิตนะครับ เรื่องที่บอกว่า ตำรวจเปลี่ยนบท ให้น้องเดินขึ้นเขาช่วงหนึ่ง เพื่อให้ตรงกับรอยขีดข่วน บนร่างกายน้องนั้น ประเด็นนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ ลองไปฟัง วันที่ท่านผบตรแถลงข่าวครั้งแรก มีหลายประเด็นในวิดีโอที่บอกเป็นความลับ และหลายประเด็นที่นักข่าวจี้ถามท่านผบตร ซึ่งท่านตอบว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ ผมว่าคำถามที่ทางเพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายสงสัย รวมถึงเรื่องแรงจูงใจ ทำไมจำเลยต้องทำน้อง ก็น่าอยู่ในข้อมูล ที่ตำรวจบอกว่าเป็นความลับ ไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งคุณสันตติกุล ก็ได้หยิบยกข้อมูล จากฝั่ง เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ที่ได้มีการโพสต์ข้อความนะคะ โดยทีมงาน เอฟ ซี ทนายประชาชนได้มีการโพสต์ข้อมูล ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า หมอนิงค่ะ วันนี้งดนอนนา แต่จะไปหาเหตุผลตามหลักฐานที่มี อย่างที่บอกว่า พยานปากหนึ่ง ไม่มีทางให้การเท็จแน่ๆ คือซากศพน้องชมพู่ ให้การอย่างไรบ้าง หนึ่ง ให้การว่าหนูเสียชีวิต ช่วงระยะวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม เวลาบ่ายๆ สิบสาม พฤษภาคม หกสาม เวลาบ่ายๆ สอง ให้การว่า ไม่ได้มีใครทำร้ายหนู แต่หนูอดน้ำอดอาหารจนเสียชีวิตเอง สาม ให้การว่าหนูตายตรงนั้น ด้วยรอยเลือด ตกหลังความตายนั้น ยืนยัน ตรงตามท่านอนตาย สี่ ให้การว่า ก่อนตาย หนูบุกป่า ฝ่าดง เดินบากบั่น มาถึงจุดเสียชีวิต ร่องรอย แผลตุ่มพุพอง ที่เท้า ยืนยันคำให้การ และรอยหญ้าบาด กิ่งไม้เกี่ยว มีรอยเลือดชิบ ยืนยันว่า แผลเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต เพราะพยานปากนี้ ให้การหนักแน่น และยังมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สำทับสนับสนุนข้อมูลของพยานซากศพ ทางฝ่ายพนักงานสอบสวน ถึง กับต้องเปลี่ยนบทใหม่ ให้มีช่วงเด็กเดินขึ้นเขาเอง ให้ตรงกับร่องรอยบนศพ จะให้ใครอุ้มไป ใส่กระสอบไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่ารอยตามขาตามหลังจะอ้างยังไง อีกทั้งที่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าจุดที่ว่าเอาเด็กไปซ่อนนั้น ตอนค้นหาเด็กหายบ่ายๆวันที่สิบเอ็ด มีคนไปหาตรงนั้นแล้ว ไม่เจออะไร ดังนั้นจึงกลายเป็นว่า เด็กฟื้น แล้วเดินออกจากที่ ซ่อนขึ้นเขาไปก่อน จึงไม่มีใครพบเด็ก แต่เปลี่ยนบทมาเป็นแบบนี้ ก็ยังมีเรื่องให้สงสัย แล้วยังไง เขาหากันทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครเจอเด็ก แต่ชัยพลและสมพรไปเจอ เก่งจุงเบย จำเลยสองคนไปเจอ แล้วถึงเอาศพ เด็กไปอำพรางที่จุดพบศพ ตรงนี้ต้องระวัง ไปเจอ ยังไงเมื่อไหร่ เพราะว่าถ้าเด็กตายไปแล้ว เกินหกชั่วโมง รอยเลือด ตก มันจะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ แต่นี่รอยเลือด ตก มันเข้ากันเป๊ะ กับท่านอนตายตรงนั้น อีกอย่างที่สำคัญ ทำไมทำไม อะไรจูงใจให้กระทำผิด ชัยพลออกจากสวนยาง บนเขา กลับบ้าน มาอาบน้ำ จะไปรับพระ ตามนัด แล้วอะไรดลใจ ให้เดินลัดสวนยาง ไปทางบ้านน้องเมีย เพื่อลักพาตัวหลานสาว มีใครตอบได้บ้าง นี่ก็คือ โพสต์ข้อความ จากฝั่ง เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณสันตติกุล ที่ให้ข้อมูลข่าวสารดีๆ ให้ชาวโซเชียล ได้รับรู้ด้วยนะคะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ผมที่ถูกตัด มาอยู่บนรถ บักพวยเดบูหลง ดีแล้วดีแล้ว ให้พวกมันคิดแบบนั้นล่ะ เวลาขึ้นศาล พวกมันจะได้หน้าแตก โทษของไอ้พวย จะได้ประหารชีวิต ฝากถึงไอ้พล มึงต้องสู้ อย่ายอมแพ้ มึงต้องกล้า ฝ่าฟัน เสี้ยนหนามอย่างเข้มแข็ง เพื่อเป็นผู้กล้า มึงต้องไม่สารภาพ ไม่งั้น มึงต้องอาย เอฟ ซี และคนทั้งประเทศ สู้ๆนะเว้ย สู้ให้รู้ดำรู้แดงกันไป อย่าสารภาพเด็ดขาด ป้าป้า อย่าลืมผลนิติวิทยาศาสตร์นะ เขาใช้ในการไขคดีทั่วโลก ป้าหาหลักฐานมาหักล้างให้ได้นะ ปฏิเสธให้ถึงที่สุด โทษประหารรออยู่ อีแก่ตัวนี้อยู่ต่างแดน กินเงินหลวงไม่พอแดก รับจ้าง ไอ้ทหน่วยโจร คงได้กินดีอยู่ดีขึ้นมั้ง ทุกๆคดี ที่ดำ อีนี่พยายามทำตามคำสั่ง ไอ้ต้ม ให้หลุดรอด ใช้คำว่าซากศพ อายุที่มากกว่าคนอื่น แต่คำพูดสุดจะต่ำ ให้คนเขาด่าว่า แก่กะโหลกกะลา ถึงเด็กจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร ควรจะให้เกียรติเด็กที่ตายด้วย อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ